สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาแล้วนะคะ ไม่ได้ review เมคอัพเป็นคลิปวิดีโอเนี่ยมาสักพักเลยนะคะ ตั้งแต่ Favorite เนาะวันนี้ขวัญก็เลยจะมาอัปเดตนะคะ รองพื้น คูชั่น แป้งผสมรองพื้นที่ขวัญใช้แล้ว ชอบมากๆในช่วงใหญ่ๆที่ผ่านมาเลยนี้นะคะ ประมาณแบบ สองพันยี่สิบ ครึ่งปีหลังมาจนถึงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะว่าขวัญชอบตัวไหนบ้างใช้ตัวไหนบ่อยที่สุดนะคะ แล้วก็ขวัญเนี่ยเป็นคนที่ผิวมันเป็นสิวมีรูขุมขนนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าสภาพผิวแบบขวัญเนี่ยจะชอบรองพื้น แป้งพับแล้วก็คูชั่นตัวไหนบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่คูชั่นก่อนเลยนะคะ คูชั่นตัวที่ขวัญชอบมากๆในช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็คือ Laneige ตัวนี้นะคะ Neo Cushion นะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตร matte เนาะแต่ว่าตลับที่ทุกคนเห็นเป็นสีฟ้าเนี่ยเป็นตลับ Limited Edition นะคะ จริงๆอ่ะของเขาก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะแล้วขวัญใช้เบอร์ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม คือใช้ได้ทั้งสองเบอร์เลยวันไหนอยากหน้าผ่องๆหน่อย ก็จะใช้เบอร์ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็จะพอดีผิวกว่า แต่ถ้าวันไหนที่อยากให้หน้าเป๊ะนิดนึงนะคะ หรือว่าแบบขี้เกียจลงคอนซีลเลอร์เยอะๆอ่ะขวัญก็จะใช้เบอร์ ยี่สิบสาม นะคะ เนื่องจากว่าเบอร์ ยี่สิบสาม เนี่ยก็จะรู้สึกมันปกปิดกว่านะคะ ในแง่ประสิทธิภาพการที่ปกปิดเอาขวัญว่าตัวนี้ทำได้ดีเลย เต็มห้าเนี่ยคือให้ประมาณสี่เลยนะคะ สามารถปกปิดได้ดี ทาตัวเดียวแล้วออกไปข้างนอกสบายๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอาอยู่นะคะ ในเรื่องของการติดทนไม่เป็นคราบคือเต็มสิบ สิบไปเลย คือติดทนมากแล้วก็ไม่เป็นคราบจริงๆขวัญเคยมีคลิปที่อัพไปแล้วนะคะ เป็นคลิปทดสอบคูชั่นตัวนี้แหละตอนไปเยาวราชนะคะ จะบอกว่ามันแบบดีงามมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้คุมมันตลอดทั้งวันอยู่แล้วเนาะ เนื่องจากขวัญเป็นคนที่หน้ามันมากๆนะคะ มันก็จะไม่มีตัวไหนเอาง่ายๆ คือไม่มีตัวไหนบนโลกนะคะ ที่สามารถคุมมันได้ทั้งวันสำหรับขวัญเนาะ คืออย่างมากเลยเนี่ยก็ประมาณห้าชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มมันนะคะ แต่ว่าขวัญคำนึงถึงเรื่องไม่เป็นคราบแล้วก็ไม่เยิ้มเนี่ยเป็นหลักเลยนะคะ เพราะถ้าเกิดเป็นคราบปุ๊บเนี่ยมันจะดูผิวไม่สวยอะ ถ้าเกิดมันหลุดอะยังพอแบบเออเกลี่ยๆเนียนๆไปได้ ถ้าเราเลือกสีที่มันพอดีผิวใช่ป่ะ แต่ถ้ามันเป็นคราบเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่สำหรับขวัญมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะ concern เรื่องเป็นคราบในอันดับหนึ่งนะ ตัวเนี้ยไม่เป็นคราบใช้แล้วชอบมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวคือแบบให้เก้าเต็มสิบไปเลยนะคะตัวต่อไปนะคะที่เป็นลูกรักขวัญมาอย่างยาวนานมากๆเลย แล้วก็ใช้มาประมาณ สาม ตลับได้แล้วนะคะ ก็คือ Shu Uemura นั่นเองนะคะ Breathable Lasting Cushion Foundation เป็นรุ่น Unlimited นะพูดง่ายๆนะคะ ขวัญจะใช้เบอร์ หกเจ็ดสี่ Light Shell นะคะ ตัวนี้จุดเด่นของเขาก็คือจะไม่ได้ปกปิดเท่า Laneige นะสำหรับขวัญขวัญรู้สึกว่ามันมีความบางกว่า แล้วก็เป็นผิวกว่านิดนึงนะคะ ให้ finish ที่กึ่ง matte กึ่ง glow คือมันจะมีความเป็นกำมะหยี่นิดนึง ไม่ได้ matte จนแห้ง แล้วก็ไม่ได้เปียกมากๆ จนแบบรู้สึกแฉะหน้านะคะ ตัวนี้ติดทนมากๆเหมือนกันทาไปทะเลไปออกทริปหลายรอบมาก ก็ไม่เป็นคราบแล้วก็ไม่เยิ้มเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการคุมมันก็คือพอๆกับ Laneige ถ้าสำหรับขวัญนะ แต่ Laneige จะมีความติดทนมากกว่า อันนี้มันจะยังหลุดบ้างแต่ว่าคือก็ไม่เป็นคราบเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวตัวนี้ขวัญให้เก้าเต็มสิบเหมือนกัน ชอบในแง่ของความที่มันสบายผิวนะคะ แล้วก็ ดูผิวเนี่ยมันจะบางกว่าตัว Laneige ในในปริมาณที่เราทาพอๆกันนะเนาะแล้วก็ข้อเสียของเจ้าตัวนี้คือตลับมันเปิดปิดยากไปนิดนึงนะคะมันบางตลับมันก็เปิดปิดง่ายบางตลับมันก็เปิดปิดยากนะคะแล้วเนื้อ cushion ข้างในอ่ะมันแห้งไวมากๆนะคะข้อนี้คือข้อเสียของ Shu Uemura แต่ว่าคือโดยรวมก็คือชอบทั้งหมดเลยหน้ามันนะคือแบบ love มากๆเลยนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะน่าจะเป็น cushion งานผิวตัวเดียวที่ขวัญรู้สึกว่าใช้แล้วขวัญรู้สึกแบบปลอดภัยอ่ะคือไม่เป็นคราบแล้วก็ไม่ได้เยิ้มจนเละนะคะ Giorgio Armani นะคะอันนี้เป็นรุ่น My Armani To Go Essence-In-Foundation Cushion ขวัญใช้เบอร์สี่หรือเบอร์ห้าก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะคือชอบทั้งสองเบอร์เบอร์ห้าจะเข้มกว่าผิวนิดนึงแล้วขวัญจะรู้สึกว่ามันปกปิดมากกว่าแต่ถ้าวันไหนที่อยากได้หน้าผ่องๆอย่างเงี้ยนะคะจะใช้เบอร์สี่นะคะจริงๆคือใช้ได้ทั้งสองเบอร์หลายๆคนอาจจะถามว่าแบบเฮ้ยบางครั้งขวัญก็ review เบอร์สี่บางครั้งขวัญก็ review เบอร์ห้าจริงๆคือขวัญอะรู้สึกเออ enjoy ที่จะใช้ทั้งสองเบอร์นะคะในเรื่องของการปกปิดตัวนี้จะไม่ได้ปกปิดมากนะคะแต่ว่าก็ปกปิดแบบเออโอเคเอาไปใช้ชีวิตข้างนอกได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องรอยสิวมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเป็นใต้ตาขวัญก็ต้องทาคอนซีลเลอร์เพิ่มเหมือนกันตัวนี้ผิวสวยมากแล้วก็ไม่เหนอะเลยนะคะขวัญรู้สึกว่ามันเหนอะน้อยที่สุดในบรรดา cushion ที่เป็น cushion งานผิวที่มัน glow ๆนะคะแล้วมันมีความบางแนบกับผิวผิวเรามันจะดูธรรมชาติอะมันมีความแบบปกปิดกำลังดีบางเบาดูเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็ไม่เป็นคราบอันนี้ทุกคนชอบมากน้อยมากที่จะเจอ cushion งานผิวที่ใช้แล้วไม่เป็นคราบนะคะตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่ไม่เป็นคราบข้อเสียคือตลับเปิดปิดยากมากคือเป็นแทบทุกอันเลยขวัญใช้มาประมาณสี่ตลับนะคะก็รู้สึกว่าแบบเป็นทุกอันแล้วก็เนื้อ cushion แห้งไวแล้วก็หมดไวมากๆเลยนะคะแล้วราคาจะค่อนข้างสูงนิดนึงนั่นแหละคือข้อเสียแต่โดยรวมคือขวัญชอบมากๆตัวนี้ไม่คุมมันเลยนะคะไม่ต้องคาดหวังในเรื่องคุมมันใครที่อยากจะคุมมันก็แนะนำว่าให้เซตแป้งฝุ่นคุมมันหรือแบบใช้ฉีดสเปรย์ fix makeup หรือไม่ก็ใช้ primer แทนนะคะส่วนตัวนี้คือให้เก้าเต็มสิบเหมือนกันคือชอบมากขวัญเลือกแต่ตัวที่ขวัญชอบมาเนาะเพราะฉะนั้นก็จะมีแต่ตัวคะแนนสูงๆนะคะ ต่อไปนะคะอยู่ในหมวดแป้งพับผสมรองพื้นนะคะจริงๆถ้าแป้งฝุ่นเนี่ยขวัญจะแยกไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะคือแป้งพับผสมรองพื้นตอนแรกขวัญจะชอบ Sugar Pie มากๆแต่ว่าหลังๆวันนี้เหมือนเขาแบบว่าผลิตน้อยลงนะคะแล้วก็นู่นนี่นั่นแต่ก็คือยังชอบเหมือนเดิมนะขวัญพยายามจะอัปเดตอะไรใหม่ๆทุกคนได้ฟังกันนะคะตัวล่าสุดที่ชอบมากๆเลยนะคะก็คือ Makeup Forever Matte Velvet Skin นะคะตัวนี้น่าจะไปอยู่ใน favorite ของขวัญด้วยนะคะชอบอย่างแรกเลยคือเนื้อแป้งเขามีความ velvet มากๆอะเนื้อมันนุ่มมันเนียนแบบโอ้โหเนื้อดีมากคือตอนแรกขวัญไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อแป้งตัวนี้เลยแต่ไปเดินเล่นใน Sephora นะคะแล้วก็ไปลองปาดเนื้อ tester เขาดูแล้วปรากฏว่าเฮ้ย first impression มันดีมากอะคือเนื้อแป้งนุ่มแล้วมีความปกปิดขวัญจะชอบแป้งพับที่มันปกปิดนิดนึงเพราะส่วนตัวจะไม่ค่อยชอบใช้คอนซีลเลอร์ตรงรอยสิวเท่าไหร่อะนะคะก็จะชอบแบบทับทับแป้งพับลงไปอย่างเงี้ยแบบ tap tap ลงไปเพื่อเพิ่มการปกปิดตัวนี้ทำได้ดีมากคือมันสามารถ buildable ได้เนื้อมันจะมีความแบบเกาะตัวกันค่อนข้างดีถ้าเกิดใครที่เคยใช้แป้งพับบ่อยๆจะรู้ว่า มันจะมีบางยี่ห้อบางรุ่นอะไรเงี้ยที่เราไม่สามารถบิวมันได้เพิ่มอ่ะเหมือนเนื้อแป้งมันจะไม่เกาะติดกันแล้วสุดท้ายมันก็ไม่ปกปิดอยู่ดีนะคะแต่ตัวนี้คือบิวเพิ่มเพื่อเพิ่ม coverage ได้เลยนะคะสบายมากแล้วก็ไม่ว่าคุณจะหน้าแห้งหน้ามันอะไรเงี้ยขวัญรู้สึกว่าเนื้อแป้งมันเกาะหน้าได้ดีด้วยความที่เนื้อแป้งเขามันจะมีความ moist นิดนึงอ่ะมีความเหมือนชุ่มชื้นนิดๆแต่ก็ไม่ได้แห้งมากแล้วก็ไม่ได้เปียกจนถึงขั้นว่าแบบหน้ามันใช้เราไม่รอดหน้ามันใช้แล้วหน้าเละอะไรเงี้ยตัวนี้ไม่เป็นเลยนะคะให้การปกปิดที่ดีเพราะว่าบิวได้นะคะเนื้อแป้งเขาถ้าทาเยอะก็จะหนาเนาะถ้าทาบางมันก็จะบางนะคะบิวได้แบบอิสระมากคนเลยเออชอบมากๆเลยนะคะพับเนี่ยเขาให้มาใช้ได้ค่อนข้างโอเคแต่ก็ยังไม่ชอบส่วนตัวขวัญจะชอบใช้พับฟองน้ำ Milk Skin ในการลงนะคะตัวพับจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วก็ชอบแพ็กเกจเขามากนะคะตลับเขาแข็งแรงกระจกบานใหญ่ส่องง่ายปิดง่ายใช้ง่ายนะคะแล้วตลับดูดีมากๆส่วนตัวขวัญใช้ วาย สองสองห้า เป็นสีที่พอดีผิวขวัญที่สุดจริงๆสองหนึ่งห้าก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าก็จะชอบ วาย สองสองห้า มากกว่าเพราะรู้สึกว่าแบบมันปกปิดกว่านะคะแล้วเนี้ยคือขวัญมีสามตลับแล้วเพราะว่าหาสีลงไม่ได้สีมันก้ำกึ่งอ่ะมันไม่พอดีสักอันนะคะอันนี้คือที่พอดีที่สุดแล้วแล้วก็ใช้แล้วชอบมากๆไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยในวันที่เรารีบๆหรือวันสบายๆอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขวัญประทับใจมากคือปกติเวลาที่ขวัญไปเลเซอร์อะไรอย่างงี้ใช่ปะคะมันจะมีการเช็ดหน้าใช่ไหมแล้วหน้าเราก็จะเหมือนแห้งๆเขาก็จะทามอยเจอไรเซอร์มานิดหน่อยแล้วตัวเนี้ยมันทาแล้วอะมันติดหน้าเลยอะโดยที่เราแบบไม่ต้องลงสกินแคร์เยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้นขวัญคิดว่าหน้าแห้งก็น่าจะชอบเหมือนกันค่ะในเรื่องของการคุมมันก็ไม่ได้คุมมันทั้งวันแต่ก็ได้ประมาณแบบ สี่ถึงห้า ชั่วโมงปกปิดดีนะคะแล้วเนื้อแบบค่อนข้างที่จะสบายผิวเลยนะคะให้สิบ สิบเลยนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นแป้งงานผิวของแบรนด์ญี่ปุ่นคือญี่ปุ่นจะขึ้นชื่อเรื่องแป้งงานผิวเนาะขวัญก็จะค่อนข้างชอบใช้แป้งญี่ปุ่นอย่างพวกโกเกนโดะอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าโกเกนโดะบางทีขวัญจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยปกปิดก็เลยจะชอบตัวนี้เป็นพิเศษนะคะก็คือ Covermark ขวัญเคยทำคลิปให้เขาไปแล้วน่าจะสองรอบแล้วนะคะตัวนี้มันดีตรงที่ว่าเนื้อแป้งเขามีความเบาแล้วก็เนียนมากๆปาดไปแล้วเนี่ยมันจะเหมือนช่วยเบลอรูขุมขนได้ด้วยพับนุ่มแพ็กเกจดีนะคะสีมีให้เลือกหลากหลายมากๆขวัญจะใช้เบอร์ เอ็ม เอ็น สิบ นะคะนี่เลย เอ็ม เอ็น สิบ สีนี้นะคะคือเนื้อแป้งเขาจะมีความนุ่มแต่ว่ามันจะไม่ได้หนาเท่าตัว Covermark มันจะปกปิดแล้วแบบบิวได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะให้งานผิวที่ดูเป็นผิวสวยกว่าคือถ้า Covermark มันจะดูแบบ matte matte ไปหน่อยใช่ไหมคะแต่อันนี้มันจะมีความเหมือนเป็นเงาของผิวอะโดยที่หน้าเราก็จะไม่ได้ดูแบบแบนไร้มิติมากนะคะการปกปิดถือว่าทำได้ดีเลยในแง่ที่เราแบบได้งานผิวอย่างนี้ด้วยนะคะคุมมันไม่ต้องสืบนะคะตัวนี้ไม่ได้คุมมันขนาดนั้นก็คือระหว่างวันเนี่ยก็ต้องซับหน้ามันอะไรบ้างแล้วก็จะหน้าดูแบบเปียกๆบ้างแต่ว่าไม่เป็นคราบแล้วก็ไม่เยิ้มเหมือนกันซึ่งทุกตัวที่วันหยิบมาเนี่ยคือไม่เป็นคราบแล้วก็ไม่เยิ้มนะคะทุกคนสบายใจได้ส่วนตัวนี้ก็ให้เก้าเต็มสิบละกันนะคะเพราะว่าก็ยังขาดในเรื่องของแบบเออไม่ได้คุมมันเท่าตัว Covermark นะคะเอ้ยมันไม่ได้คุมมันเท่าตัว Make Up Forever โอ้ยพูดแล้วแบบงงแล้วนะคะสรุปก็คือตัวเนี้ยคุมมันน้อยกว่าตัว Make Up Forever แต่ว่า การปกปิดขวัญรู้สึกว่า Make Up Forever ก็คือปกปิดกว่า ตัวนี้ก็จะปกปิดน้อยกว่า แต่ให้งานผิวมากกว่า ถ้าใครที่ชอบงานผิวก็มาลงที่ตัว Covermark ได้เลย มาอยู่ในหมวดรองพื้นกันบ้างนะคะ ตัวรองพื้นที่ชอบมากในปีนี้นะคะ แล้วก็ใช้บ่อยมากๆเลยก็คือ Tom Ford Traceless Soft Matte Foundation ตัวนี้นะคะ จริงๆอ่ะขวัญชอบ Tom Ford อยู่แล้วนะ ในหมวดรองพื้นหลายๆคนอาจจะแบบเฮ้ยไม่เห็นขวัญพูดบ่อยเลยอะไรอย่างนี้ แต่คือจริงๆขวัญชอบมันมากๆเลยนะคะ จริงๆขวัญชอบรุ่นนี้มาก่อนตัว Shade and Illuminate นะคะ อันนี้มันเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่ามันเงาอ่ะ ผิวมันสวยมากๆอ่ะ แต่มันไม่เป็นคราบ แล้วมันติดทนด้วยนะทุกคน คือโอเคถ้าเกิดว่าใช้ชีวิตแบบขวัญโดยที่แบบเออไม่ได้แบบออกกลางแจ้ง หรืออยู่ในที่ร้อนบ่อยๆนะคะ ตัวนี้เอาอยู่มากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดไปกลางแจ้งออกข้างนอกอากาศร้อนๆปุ๊บมันก็จะหลุดบ้างนะคะ แล้วก็จะรู้สึกว่ามันเยิ้มๆบ้าง แต่ก็ไม่เป็นคราบอยู่ดี เวลาเยิ้มขวัญก็รู้สึกว่ามันมันลอยออกจากผิวนิดนึง แต่เป็นไม่เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยจะมี condition ที่ว่าอย่าใช้ถ้าเกิดว่าเราไปแบบอากาศร้อนมากๆก็จะไม่ใช้นะคะ แต่ตัวเนี้ยมันมาตอบโจทย์ช่องโหว่ของตัวนี้สำหรับขวัญนะ คือถ้าเกิดว่าเราจะต้องมีการใช้ชีวิตข้างนอกบ้าง ร้อนบ้างอะไรเงี้ย ตัวนี้จะทนกว่านะคะ เป็น Traceless Soft Matte Foundation เนาะ อันนี้สีอาจจะค่อนข้างเข้มกว่ารุ่นนี้ คือปกติรุ่นนี้ขวัญใช้ สองจุดศูนย์ สี่ buff แล้วค่อนข้างพอดีผิวมากๆ พอเป็นรุ่นนี้มาใช้ สองจุดศูนย์ สี่ buff เหมือนกัน แต่ก็รู้สึกว่ามันเข้มขึ้นนะคะ อาจจะต้องขยับขึ้นไปเป็น หนึ่งจุดห้า ประมาณนี้ ตัวนี้นะคะ เนื้อเขาจะมีความเป็น soft matte เป็นกำมะหยี่ที่ปกปิดกำลังดีมากๆเลยนะคะ คือเรียกได้ว่าวันสบายๆขวัญก็ไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์เลย แล้วเซอร์ไพรส์มากที่ผิวอะมันจะสวยคนละแบบกับรุ่น Shade and Illuminate Shade and Illuminate อะมันจะมีความ glow ฉ่ำ อารมณ์เหมือน cushion เกาหลีที่มันแบบเปียกๆอะแต่ผิวมันจะดูมีมิติมาก พอเซ็ตตัวสักพักหนึ่งก็จะยังเห็นความ glow ที่ชัดเจนอยู่นะคะ ตัวนี้ใช้ถ่ายคลิปสวยมากๆ ใช้ถ่ายรูปสวยมาก อันนี้ขวัญ love มากเหมือนกัน แต่ก็อย่างที่บอกว่าใช้ไปกินข้าวข้างนอกร้อนๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีแบบลอยๆออกจากผิวบ้าง แต่ไม่เป็นสำหรับตัวนี้ แต่ตัวนี้มันจะไม่เงาเท่าตัวนี้ คือมันมีความเป็น soft matte อะนะคะ คือขวัญทาแล้วอะมันก็เงาเหมือนกัน แต่มันเงาแบบ มันเงาแบบดูไม่เปียกอะมันเงาเหมือนเนื้อรองพื้นเขาใส่ตัวที่ช่วยกระจายแสงมาดีมากๆค่ะ มันเลยไม่เปียก แต่มันก็ยังดูผิวแบบผ่องๆ glow glow มีความเงาเหมือนผิวเราอิ่มน้ำมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยชอบมากๆเลยที่สำคัญคือมันเบาสบายผิวสุดๆเลยนะคะ ใช้ง่ายปาดง่ายเกลี่ยง่ายแบบเออเลิศเลอ perfect อันนี้คือให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะคะ ส่วนตัว Shade and Illuminate เนี่ยขวัญให้ เก้า เต็ม สิบ ในแง่ของการคุมมันอะตัวนี้จะคุมมันมากกว่าตัวนี้ อย่างที่บอกคือตัวนี้มันจะเปียกกว่านะคะ คุมมันก็ได้ประมาณ สาม ชั่วโมงตัวนี้นะ สามสี่ ชั่วโมง ส่วนตัวนี้ก็คือทาประมาณ สอง ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งก็จะเริ่มหน้ามันขึ้นมาแล้วแต่จริงๆขวัญไม่ซีเรียสเลยเรื่องหน้ามัน เพราะขวัญอะใช้อะไรก็หน้ามันอยู่ดีนะคะ ขวัญนะก็เลยอย่างที่บอกก็คือจะเป็นห่วงในเรื่องของการเป็นคราบอะไรอย่างนี้มากกว่า อีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นลูกรักของขวัญเลยนะคะแล้วก็ใช้มาบ่อยมากๆ ก็คือ Koh Gen Do Aqua Foundation นะคะ พอขวัญอายุเยอะอะปีนี้ขวัญก็ ยี่สิบแปด แล้วนะคะทุกคนขวัญรู้สึกว่าขวัญชอบรองพื้นที่มันมีความเป็นผิวมากขึ้น ใช้อะไรที่มันเป็นงานผิวมากขึ้นนะถ้าเกิดใครที่ตามขวัญมานานจะเริ่มสังเกตว่าขวัญเริ่มเปลี่ยนแนว มาแบบเป็นการใช้อะไรที่มันมีความเป็นผิวเพราะรู้สึกว่าผิวเรามีมิติอะค่ะมันไม่ต้องแต่งหน้าเยอะ มันรู้สึกว่าผิวดูสวย ดูเด็กลง ผิวดูอ่อนเยาว์กว่านะคะ แล้วตัวนี้ตอบโจทย์มากเป็นรองพื้น Aqua Foundation ที่เนื้อเบา ทาง่าย แล้วมันเหมือนทาน้ำเนี่ยมันไม่เหมือนทารองพื้นนะคะ เนื้อมันเบาสบายผิวเกลี่ยง่าย แล้วก็คือมันไม่ได้เปียกอะแต่มันก็ให้งานผิวที่ glow กำลังดีแบบสุดๆไปเลยนะคะผมก็เลยชอบมากๆตัวนี้ไม่คุมมันเนาะก็ได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงพอๆกับ Tom Ford ตัว Soft Matte นะคะ ตัว Soft Matte เมื่อกี้น่าจะคุมมันมากกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำในเรื่องของการติดทนตัวนี้ก็ติดทนกว่าที่ทุกคนคิดแน่นอนเพราะปกติขวัญเป็นคนหน้ามันแล้วก็ใช้อะไรก็จะเหมือนไม่ค่อยติดทน เป็นคราบแบบหลุดออกมาเยอะๆใช่ปะคะแต่ตัวเนี้ยมันไม่ได้หลุดเยอะจนน่าเกลียดอะไม่ได้หน้าแหว่ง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 ทั่วหน้า คือช่วงชีวิตที่ผ่านมาเราก็ใส่หน้ากากกันนะเนาะมันก็ต้องหลุดอยู่แล้ว มันไม่ได้มีรองพื้นตัวไหนที่แบบเออมันไม่หลุดเลยนะคะ มันก็หลุด แต่ว่าพอมันหลุดอะมันยังซ่อมได้อะโดยที่หน้าเราจะไม่เละไม่พังนะคะ ตัวนี้ก็เลยใช้มาอย่างยาวนาน ขวัญใช้เบอร์หนึ่งหนึ่งสามเป็นสีที่รู้สึกว่าพอดีผิวที่สุดแหละ หลังจากลองมาหลายเบอร์มากๆนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะที่ขวัญคิดว่าขวัญหยิบมาใช้บ่อยแล้วก็ชอบมากๆ เป็นตัวที่ซื้อซ้ำบ่อยเหมือนกันนะคะ ถึงแม้จะไม่เคยใช้หมด ซื้อซ้ำทำไมเพราะมันหมดอายุนะคะ หรือว่ามันแห้งกรังเกินไปแล้วขวัญก็เลย ไม่ได้ใช้แต่ถ้าเกิดวันไหนที่รู้สึกว่าไม่มีอ่ะก็ต้องไปซื้อมาเติมไว้นะคะ ก็คือ L'Oreal Infallible twenty-four Hour Fresh Wear ตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวที่เหนือความคาดหมาย ตอนได้งาน review ตัวนี้ตอนแรกก็คิดว่าแบบมันไม่น่าจะ work ทุกคนรู้ไหมว่าทาไปออกกำลังกายหน้ายังไม่เยิ้มเลยอ่ะ ติดทนมากไม่เป็นคราบนะคะ แล้วสบายผิวให้ผิวที่สวยกำลังดี แล้วก็โอ้โหหน้ามันถูกใจสิ่งนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่หน้ามันแล้วก็ไม่ได้อยากได้รองพื้นที่ glow จนเกินไป แล้วก็ไม่ได้อยากได้รองพื้นที่ matte จนเกินไป ตัวนี้มันจะอยู่ตรงกลาง ให้การปกปิดที่โอเคกลางๆนะคะ เราสามารถบิวได้นิดหน่อยเนาะ ตัวนี้ติดทนคุมมันกำลังดีคือประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยนะคะ ตัวนี้ถือว่าคุมมันได้ค่อนข้างดี มันให้ผิวที่ fresh สมชื่ออะคือเวลาที่เราผ่านไปนานๆทั้งวันอะผิวเรายังดูแบบดีอยู่อะผิวมันยังดูไม่เหนื่อยไม่ล้ามากนะคะ ไม่เหมือนรองพื้นบางตัวที่ทาไปจนผ่านไปทั้งวันแล้วหน้าเรามันจะดูโทรมๆหมองๆแบบหน้าดูไร้ energy อะแต่ตัวเนี้ยก็คือยังดู fresh อยู่ แต่คือมันก็ไม่ได้ fresh เหมือนตอนหลังแต่งทันทีนะทุกคนก็อย่าไปคาดหวังขนาดนั้น แต่มันก็ยังดูดีอยู่ขวัญก็เลยเออชอบมาก ส่วนตัวขวัญใช้เบอร์ หนึ่งสองศูนย์ Vanilla นะคะ เป็นสีที่ก็พอดีผิวที่สุดแล้ว คือรองพื้น L'Oreal แทบจะไม่ค่อยมีสีที่พอดีผิวขวัญเท่าไหร่ อันนี้ก็พอดีผิวที่สุดแล้ว ราคาไม่แพงแล้วก็ใช้ดีมากๆด้วยค่ะ ส่วนตัวนี้ขวัญให้ เก้า เต็ม สิบ เหมือนกันเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิป review พวกงานผิวที่เน้นการปกปิดเนาะเออมีทั้งแป้งพัฟ คูชชั่น แล้วก็รองพื้นนะคะที่ขวัญใช้แล้วชอบในช่วงปีที่ผ่านมา ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอะไรแนะนำขวัญก็คือพิมพ์มาได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดใครที่ใช้ตัวที่ขวัญชอบแล้วไม่ชอบอะไรเงี้ยก็มาเมาส์มอยกันได้ขวัญยินดีรับฟังมากเพราะว่ารองพื้นน่ะบางทีเราใช้แล้วชอบคนอื่นอาจจะไม่ชอบก็ได้ขวัญใช้แล้วไม่เยิ้มคนอาจจะใช้แล้วเยิ้มก็ได้เพราะฉะนั้นก็ไปลองเอาเองนะคะอันนี้ก็จะเหมือนเป็น guideline เฉยๆถ้าเกิดใครที่มีสภาพผิวคล้ายๆกันก็ไปลองดูกันได้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย